Oh. No witnesses?
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line, built our empire of sound.
โอ้โหโหก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้แต่งตัวเป็นลุงซานต้านั่นเอง แน่นอนซานต้าที่ทุกคนรู้จัก ก็ต้องมีของขวัญใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่ เพราะนี่คือซานต้ากอล์ฟเกรดเอ และแน่นอน ลุงไม่ได้มาทำคนเดียว ลุงมีทาสรับใช้นั่นเอง นั่นก็คือซานต้าฟริม นี่คือซานต้าสมุนของข้า และแน่นอน วันนี้เราจะมาแพงบ้านคนอื่นนั่นเองนะครับ ในวันคริสต์มาส ซึ่งคลิปนี้ผมอัดตั้งแต่เออวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้วันที่ห้าห้าห้า
วันนี้วันที่ห้าใช่ วันนี้วันที่ห้านั่นเอง เราอัดวันที่ห้าไปก่อนเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าเราอาจจะไม่ว่างอัดนะ ก็เลยอัดล่วงหน้าแล้วลงคลิปวันที่ยี่สิบห้าเลยแล้วกัน เราจะแต่งบ้านข้างในของเขาให้เป็นคริสต์มาสเข้าใจไหมคริสต์มาสเราจะเอาหิมะเข้าไปในบ้านเลยเลย เออ ไปเริ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเบต้าเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เข้ามาแล้ว
เราต้องมีมีเอานี้มา
เอออยากปลูกต้นไม้จังเลย <laughs> ปลูกที่ไหนดีนะ เฮ้ยเขาเผาอะไรไว้ด้วยอะเผาปลาไว้กิน
ขโมยเลย
ช่วงนี้
พอหาไปเข้าเซิร์ฟเราต้องกำจัดเขา ลงขัน
มาตกแต่งสุดความสามารถ โอ้โห บ้านแบบน้ำแข็งไง ช่วงน้ำแข็ง ช่วงนี้น้ำ น้ำเยอะ
ตอนนี้ทำจะอิส
เฮ้ย พี่รู้แล้ว พี่ทำต้นคริสต์มาสไว้ข้างหน้าดีกว่า เองทำในบ้านไป
มันละลายไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นละลายแล้วบ้านเปื้อนน้ำนอน
อาจจะสวยก็ได้นะ อาจจะไม่โดน
เอ๊ะสวยก็ได้ก็อาจจะถูกใจหรือเปล่า
จริงถูกใจเลยอะ เรียบร้อย โอ้โห โอ้ย
ตอนนี้มีสองอย่างวิตาสองตัวเลือกอะ
ทำไม ตัวเลือกอะไร
ไม่โดนโถมด่าก็โดนชม
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ทำไอ้นี่ ไอ้นี่ยัง ตุ๊กตาเนี่ยหิมะ ดินแค่นี้ดัดแปลงได้ อ่ะ ใส่เลย ตุ๊กตา
ผมกลัวมันหลุดออกมาว่ะ เดี๋ยวเราต้องใส่ธีมหิมะนี่ นี่แน่
ไหนไหน
นายไม่เข้าเซิร์ฟใช่ไหมเราจะจับนายไปเลย
มันไม่เปลี่ยนสีดินเหรอวะ
อ๋อ อ๋อมันเดินอยู่ตรงนี้มันเดินอยู่ตรงนี้มันเดินอยู่ตรงไอ้ดินพวกเนี้ย
ไปไปลองเดินตรงนี้ดิไปดิ ทำไมพี่ไม่เห็นอะไรเลยวะ เฮ้ยทำไมไม่มันไม่ปล่อยหิมะออกมา
อะไรค่ะ ไล่ค่ะ ยึดเรายึดจุดได้แล้วเรายึดบ้านที่มีได้แล้วเราต้องยึดบ้านคนอื่นต่อ
เฮ้ย หิมะมันละลายป่ะวะเนี่ย อ๋อมันโดนไฟ
เออเห็นมันจะละลายหรือเปล่า
วันนี้ตกแต่งยากเลยเนี่ย เอาไฟออก
เอาเป็นความคิดที่มี
หรือ monster เกิด
จัด นี่ไงพี่ต้าพี่ต้า snowman มันนี่แล้วมันเดินแล้วมันเดินหนีมาเนี่ย
มาติดแล้วเหรอ รู้สึกมันน้อยไปว่ะ อยากจัดหนักๆวันนี้
นี่เออซานต้าซานต้าวันนี้มีของขวัญให้
โอ้ยโทษโทษโทษ snowman กูขอโทษ
แอะ
ไปเราไปแพงบ้านต่อไปเลยดีกว่าบ้านนี้ก็ <laughs> พอสมควร
เลย
เดี๋ยวพาทัวร์แป๊บ
งดงามแล้ว
พาทัวร์ก่อน นี่อันนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสนะซึ่งมันสูงแล้วก็มืดมากผมผมมองไม่เห็นตอนคืน อันนี้ก็เป็นของของขวัญของผมนั่นเองก็จะเขียนว่าของขวัญจากคุณลุงซานต้า และแน่นอนว่าของมันก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะว่าผมก็มีเยอะนะลูกแร่พวกนี้อันนี้ของน้องฟิล์มนะ
มันปิวอ่ะไม่ได้ไม่ได้
ขอทัวร์ก่อนแล้วกันอันนี้ก็เป็นภายในบ้านของเบต้านั่นเองนะซึ่งมัน มันมันสวยหรือมันเละ <laughs> ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
สวยสวยสวย
สวยเอออันนี้ก็จะเป็นส่วนน้ำแข็งตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆน้ำแข็งงอกน้ำแข็งย้อยอ่ะเออคล้ายๆหินงอกหินย้อยแหละ
น้ำแข็ง
จริงๆหิมะมันเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันมีไฟไงมันเลยละลาย มันก็จะยาวไปห้องข้างล่างเลย เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเพสอุยซุยเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกรุงกรุงอะไรกรุงแบร่เออซึ่งก็มีจำนวนสมาชิกเยอะอยู่พอสมควรนะนี่บ้านเขาก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นนะ Japan Japanese นะ แน่นอนครับ ผมไม่อยากให้เจแปนิสมัน จะเปิดหิมะไปนะ เพราะว่าแถวนี้ไฟมันก็เยอะเหมือนกัน ผมจะจู่โจมลูกรักของพวกมันนะฮะ ก็คือปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นเองครับ เขาสร้างเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่เหรอ
เราต้องเราต้องทำลายจิตใจเขาให้จิตใจเขาดับศูนย์
เป้าหมายนี้ผมไม่ได้เลือกนะ น้องฟิล์มเป็นคนเลือก ผมก็เลยตามน้ำไปนะ เดี๋ยวน้องเสียใจอะ จะเขียนป้ายว่า จากคุณ ลุง เซนต้า แชต้าเฉย perfect มันเลย
เป็นน้ำมันไม่ขึ้นว่ะ สรุปนี่คือเรามาแพงเรามาแจกของเขาพี่ตา
เออ ใช่ ลืมเลยอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
สิ่งที่มันต้องมี
อ๋อไอไอนี่ไอ candy เนี่ยเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ บ้านเบถือว่ารอดไป เฮ้ย มึงจะฆ่าน้องอ่ะ
ไม่มีหรอกความสวยงามอ่ะมีแต่ความเละ
ขนแกะนี่ให้ เอาไปเลย
ของฟรีของฟรีใครๆก็ชอบ
น่ะ สวย ใครว่าไม่สวยเอาปากกามาวง เอาจริงๆไหมพี่ไม่ค่อยสะใจเลยว่ะ แต่ว่าแค่นี้ก็พอละ
ประตูเมืองปิดไงประตูเมืองปิดฉลองเทศกาลเลยประตูเมืองปิดด้วยเออดีดีดี
แบบเปิดประตูไปชมความสวยงามของในวังไง
ใช่ใช่ใช่
และนี่ปิดที่ที่เหลือเราก็รอ จนกว่าเขาจะเข้าเซิร์ฟแล้วกันนะ ถ้าเกิดมีคลิปก็จะถ่ายมาให้ดู แต่ถ้าไม่มีก็ บ๊ายบายจบคลิป